ในเล่มเนี่ยแจ้งเป็นเทานะครับ ซึ่งไม่มีปัญหานะครับตอนโอนนะครับล้อแม็กเนี่ยสวยงามเลยนะครับ ภายในเนี่ยเป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะคนขับเนี่ยสติ๊กเกอร์นะครับ โอ้โหสามจุดนี่อยู่เป็นเครื่องยนต์วางใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างทำไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นท่อแป๊บน้ำหลังเครื่องอะไรต่างๆนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง BigChorn รถบ้านเอาไว้นะครับตรงนี้ด้านล่างนะฮะและคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็รถที่ถูกราคาไม่แพงครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพิเศษหน่อยนะฮะจะเป็นรถที่แปลกตานะครับ แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าสายตลาดนัดนะฮะเวลาใส่ของไม่เยอะนะฮะถอยเข้าซองเข้าไปตามตลาด หรือว่าตามเปิดร้านขายของได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นรถยนต์ NISSAN NV นะครับแคปใหญ่นะครับไม่มีหลังคานะฮะปี สองพัน นะครับวางเครื่องใหม่นะครับเป็นเครื่อง จี เอ สิบห้า นะฮะเป็นเกียร์กระปุกนะครับปี สองพัน เกียร์กระปุกนะครับบอกไว้ก่อนเลยครับราคาไม่ถึง เจ็ดหมื่น นะครับสีสันเนี่ยสวยงามเลยนะฮะแต่อาจจะไม่เต็มร้อยนะครับเป็นตรงจุดไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็เดี๋ยวบอกไว้คร่าวๆก่อนนะครับคันนี้ไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับแม้จะเป็นปี สองพัน ก็ตามนะฮะขายเงินสดเลยนะครับผมแล้วก็ภายในเนี่ยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับวิทยุวิทยุเดิมหมดเลยนะภาษียังไม่ขาดนะครับโอเคอดใจรอกันไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็ อาจจะมาดูเมื่อมันผ่านไปแล้ว สามสี่ เดือนนะครับแล้วรถไม่อยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกดติดตามเอาไว้ก่อนเลยนะฮะก่อนที่ดูคลิปกด stop ก่อนนะครับกดติดตามด้านล่างนี้ก่อนนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับรับรองได้เลยว่าคลิปหน้าคุณจะไม่พลาดแน่นอนนะฮะโอเคครับงั้นไปดูกันเลยดีกว่านะ แล้วครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถยนต์ NISSAN NV นะครับ สีสีสันเนี่ยออกจะโทนฟ้าๆนะครับแต่ว่าในเล่มเนี่ยแจ้งเป็นเทานะครับซึ่งไม่มีปัญหานะครับตอนโอนนะครับล้อแม็กเนี่ยสวยงามเลยนะครับ โอ้โหแค่ล้อนี่ก็เข้ากันแล้วจริงๆนะฮะ สีสันเนี่ยสวยงามเลยครับสำหรับภายนอกนะครับ ตำหนิเนี่ยจะมีบ้างครับสีที่โป๊ไม่สวยนะครับอยู่ในรอนกระบะนะครับ เอ่อ นี่นะฮะเดี๋ยวจะแพลนภาพกว้างๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสีสันแบบ ลึกๆกันนะครับ สวยมากเลยใช่ไหมครับแหมผมยังชอบเลยนะเนี่ย ไม่อยากจะขายก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่ามันดีนะเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันไม่จุกจิกนะครับเพราะว่าเป็นที่รู้กันนะครับว่านิสสันเนี่ยเกียร์เขาค่อนข้างเปราะนะครับผม นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสีสันแบบเจาะลึกกันครับ เอาละครับเดี๋ยวจะเริ่มกันตรงที่ฝาโปร่งหน้านะครับฝาโปร่งหน้าเนี่ยสีสันเนี่ยสวยงามครับเต็มทั้งบานเลยนะครับ แล้วมาต่อกันที่กันชนนะครับก็ จะมีมุมนะครับฝั่งด้านซ้ายนะฮะที่จะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับส่วนฝั่งด้านขวานะครับ ก็จะมีฝั่งตรงนี้นิดนึงนะฮะถากเถิกเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่าไฟตัดหมอกตรงนี้ครับแตกนะครับ นะฮะไฟตัดหมอกแตกนะครับดวงไม่กี่ตังค์นะครับ นะฮะก็ไปไล่เก็บรายละเอียดเอานะครับผมเพราะว่ารถรถเก่านะครับ นะฮะมันก็ต้องมีบ้างนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยผมจะขายแค่ แหมราคานี้ต้องบอกว่าเร้าใจเลยนะสำหรับ เอ็น วี ก็ตอนนี้ราคาเนี่ยไปไกลแล้วนะครับสำหรับกระบะเล็กนะฮะ โอเคราคาเนี่ยผมจะขายแค่ หกหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หกหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับยางก็เป็นยางดันลอปนะครับ เอส พี Touring นะครับปีสิบเก้านะฮะ ยางนี่ถือว่าดีเลยนะฮะ นะครับมาดูที่แก้มหน้าขวานะครับแก้มหน้าขวาเนี่ยชิ้นงานเนี่ยสวยงามเลยนะฮะ สีลื่นเลยนะฮะ แล้วก็ประตู ขวาก็สวยงามเต็มทั้งบานเลยนะครับจะมีตรงนี้นิดหน่อยนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็มาดูกันที่สะโพกหลังนะครับด้านขวานะครับผม นี่สวยงามมากเลยนะสีสันภายนอกเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำเลยนะฮะคือตอนนี้ซื้อไปไม่ต้องทำแล้วนะฮะแล้วก็จะมีตรงหลังคานะครับถ้าผมจำไม่ผิดจะมีอยู่สองจุดนะฮะมีตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะตรงนี้เนี่ยเริ่มมีแดงออกมาแล้วนะครับ จะให้ดีนะครับ ขูดออกแล้วก็ทำใหม่ ก่อนที่มันจะลุกลามนะครับ นะฮะเป็นเรื่องต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติครับสำหรับนิสสันนะครับค่ายนิสสันเนี่ย นะฮะจะมีหลังคาผุนะครับรวมไปถึงเอ่อนิสสันทีเอ่อนิสสันอะไรนะนิสสันเทียนาด้วยครับรุ่นแรกนะฮะที่จะมีหลังคาผุนะฮะ แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ตรงด้านท้ายเนี่ยก็เต็มทั้งฝาท้ายเลยนะครับ โอ้โห แม่จะมีตรงนี้นะฮะมันอยู่ใต้ล่างนะตรงจริงตรงนี้จะมีที่กันกระแทกเป็นยางอีกอันหนึ่งสี่เหลี่ยมๆนะฮะแต่ว่าคันนี้มันไม่อยู่แล้วนะฮะเราก็ไปหาซื้อใส่เอานะครับเก็บเอาหน่อยแล้วตรงนี้นะฮะจะมีสีพองนะครับ นะครับ ผมจะให้ข้อมูลให้มากที่สุดนะครับแม้ว่ารถคันนี้เนี่ยเราจะรีวิวรถสวยเลยก็ได้นะครับแต่ว่าการที่เราบอกกันตรงๆเนี่ยนะฮะมันจะได้เป็นการเสียลมนะครับอ้อตรงนี้นิดนึงครับฝาท้ายเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยมีมีเป็นคลื่นบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆ อ่ะมาดูที่ลอนกระบะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความเดิมจากด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังเนี่ยไม่เคยชนหนักนะครับ ถ้าเร็วไปนะครับเดี๋ยวผมจะฝากภาพนิ่งเอาไว้ช่วงท้ายนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมดูไว้ด้วยแล้วกันนะฮะจะได้ประกอบการตัดสินใจให้ง่ายขึ้นนะครับภาพนิ่งเนี่ยเวลาดูปุ๊บเนี่ยกด stop แล้วก็ cap เอาไว้นะครับแล้วก็ไปขยายเอานะฮะ เอาละนะครับลอนกระบะนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ คือโป๊เนี่ยไม่ดีนะครับแล้วก็มันก็ติดแดงนะครับเพราะว่าน้ำมันขังในกระบะนะฮะ สีโป๊ก็จะเป็นลูกคลื่นอย่างนี้นะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับต้องขอคนที่รับได้นะครับ หกหมื่นหกพัน บาทเนี่ยแพงไปไหมสำหรับสภาพแบบนี้นะครับก็ต้องชั่งใจเอานะครับ แต่ถามว่าเครื่องยนต์สมบูรณ์ไหมสมบูรณ์มากแอร์เย็นไหมเย็นมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมี แดงนิดนึงนะเห็นไหมฮะอ่าตรงนี้นะครับ เอาละครับก็สำหรับคนที่รับได้เท่านั้นนะครับ หกหมื่นหกพัน บาทนะครับราคานี้ภาษีไม่ขาดนะครับแต่ว่าขาดเดือนหน้า แหม ใกล้แล้วแป๊บเดียวเอง <laughs> โอเคครับมาต่อกันที่ฝั่งด้านซ้ายนะครับฝั่งด้านซ้ายเนี่ยสวยงามทั้งชิ้นเลยนะครับมีแค่ตรงนี้นิดเดียวนะฮะถากไปนิดเดียวเห็นไหมครับ ยางเยิงเนี่ยสภาพยังดีนะครับ เนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยสวยเลยนะครับทั้งชิ้นเลย นี่แล้วก็มีตรงนี้นิดนึงนะฮะ เป็นร่องรอยถักไปถักมาของสีของรถคันอื่นนะครับที่เข้ามาเอ่อ เฉียวนิดเฉียวหน่อยนะฮะแต่ว่าตัวถังเนี่ยไม่บุบนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะร่องรอยการขัดสีออกไปนะครับก็จะเป็นเอ่อตรงนี้น่าจะลงแบ็คเพิ่มขึ้นน่าจะตื้นขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับ นะฮะมาดูที่แก้มนะครับฝั่งซ้ายนะครับ ก็นี่จะมีตรงนี้ครับตรงซุ้มล้อนะฮะคูดไม่ไม่คูดประตูบ้านก็คูดอะไรทุกอย่างนะนะทรงนี้นะครับแต่รถโดยรวมเนี่ยโอเคนะครับขับดีนะครับ ยี่สิบแปดมีนาหกห้านะครับ นะกระจกเนี่ยเป็นมุมหมุนนะตัวนี้นะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ Nissan เอ็น วี นะครับก็ต้องต้องบอกว่าถ้าใครติดตามนะครับรู้อยู่นะครับว่าราคาตอนนี้ไปไกลแล้วนะฮะไปอยู่ในมือคนอื่นคันนี้ผมว่าต้องมีเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเขาขายได้เอาจริงถ้าผมขายเจ็ดกว่าเนี่ยผมขายได้แน่นะ แม่แต่เดี๋ยวจะรวยเกินไปนะครับ รู้อยู่ว่า BigChorn ครับขายแพงไม่เป็นอันแน่เอาดีเข้าตัวซะอีก <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องกันเลยนะครับผมไปเลยครับ เอาละครับผมตอนนี้เปิดห้องเครื่องออกมาแล้วนะครับก็โอ้โห ห้องเครื่องนี้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับ โอ้โหสามจุดนี้อยู่หมดนะผมจะไล่จากซ้ายนะครับ คันนี้ไม่เคยชนหนักนะครับแต่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับอาจจะโดนข้างแก้มบ้างเล็กน้อยนะฮะเฉียวนะครับไม่ถึงกับชนนะฮะ โอ้โหหัวชงหัวชกห้องเครื่องนี่สีเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห แม่ สวยจริงๆนะครับ โอเคนะครับมาดูที่เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ จี เอ หนึ่งห้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์วางใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างทำไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นท่อแป๊บน้ำหลังเครื่องอะไรต่างๆนะครับจุดบอดจุดอ่อนนะครับก็กำจัดหมดเรียบร้อยนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับซึ่งมันก็หมดห่วงเรื่องเกียร์รอร้อนเกียร์ไม่ถอยนะครับเวลาเครื่องเย็นเครื่องร้อนนะครับซึ่งอาจจะทำให้หงุดหงิดได้นะแล้วก็ตัดปัญหาไปเลยครับมันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะดูที่ตัวเกียร์นะครับโอ้โหต้องบอกว่าแห้งสุดๆเลยนะฮะ ลิ้นลิ้นเลียได้เลยนะแบบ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 เลยอ่ะ <laughs> แหมทำไปเล่นอีกนะไอ้ตัวนี้ นะฮะนี่มันดูนี่เดินท่อน้ำหลังเครื่องนี่เห็นไหม นะครับโอ้โห แห้ง แห้งอือหือ แห้งจริงๆนะครับเดี๋ยวจบจากนี้จะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเล็กแห้งแล้วแหมอยากกินแห้งๆไป โอเคโอเค ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ภายในนะฮะไปดูกันว่าภายในตรงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าภายในเนี่ยต้องบอกว่าสวยเลยทีเดียวนะฮะเป็นลายไม้นะฮะโอเคครับไปดูกันเลย แตนเปิดประตูออกมานะครับก็แผงประตูเนี่ยเป็นแผงเดิมนะครับ สำหรับภายในเนี่ยเป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะคนขับเนี่ยจะปรับสูงต่ำได้นะครับตรงก้น นะครับ นะครับผมอ่ะโอเคมาดูที่ลายไม้นะครับภายในนะฮะ ก็ตรงเนี้ยเจาะรูเอาไว้นะครับไม่แน่ใจว่าติดแก๊สมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าในเล่มเนี่ยมันไม่มีนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะฮะทำให้เราไม่สามารถรู้ได้และตัวกระบะเนี่ย มันก็ทำสีมาแล้วนะฮะแต่ก็ตีไว้สักห้าสิบ ห้าสิบแล้วกันนะครับอ่ะโอเคมาต่อที่เลขไมล์นะครับคันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรนะครับโอ้โหถือว่าเลขสวยเลยทีเดียวนะฮะมาดูกันที่ช่องแอร์นะครับนี่ปรับได้หมดนะฮะไม่มีล่อนไม่มีฟรีไม่มีว่าปรับแล้วแบบฝืดหรือว่าล็อกนะฮะ อ่ะมาดูที่วิทยุนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าวิทยุเนี่ยโคตรอนุรักษ์เลยนะฮะไอว่านะฮะ ไอว่าเนี่ยรุ่นนี้นี่ดึกดำบรรพ์มากๆนะครับเป็นเทปนะฮะสำหรับสาย คลาสสิกนะครับสายอาเฮียอาป๋านะครับที่อยากได้นะครับสังเกตนะฮะสมัยนี้ เอ็น วี เนี่ยเอ่อไปดูตามบ้านคนรวยนะฮะแหมพูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะสองมาตรฐานเขาเรียกไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันสองมาตรฐานเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าจะเหลื่อมล้ำนะฮะไปดูตามบ้านคนที่มีกระตังหน่อยนะฮะ จะมี เอ็น วี จอดไว้นะครับซึ่งรถใหม่ๆเนี่ยเขาก็มีนะฮะแต่เขาจะมี เอ็น วี จอดไว้ด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่ากระบะเล็กเนี่ยมันหายากแล้วนะครับแหมแถมไฟแช็กอีกอันหนึ่งนะไฟแช็กอันนี้เป็นซิปเป้นะครับอันนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่าพันนะฮะให้ไปเลยซิปเป้แหมคิดได้ไงวะ ฮะมาดูที่เก๊ะนะครับ ด้านในเก๊ะนะฮะจะมีคู่มือนะครับตั้งแต่ออกรถเลยนะฮะซึ่งหายากมากแล้วนะครับ เอ็น วี นะครับ Wing Road นะครับผมมันยังอยู่นะฮะแล้วก็จะมีบิลนะครับที่ service ไว้ย้อนหลังไปเนี่ยประมาณปีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะต้องปีกว่าๆก็ใช้ดูนะฮะแป๊บทองแดงระบบเบรกอะไรต่างๆนะฮะวาล์วน้ำเสื้อวาล์วน้ำทำมาแล้วนะหนึ่งหกทับหกสี่นะครับแล้วก็ย้อนหลังไปอีกประมาณถึงปีหกสามนะครับก็ให้เห็นนะครับว่า ใครที่ซื้อคันนี้ไปเนี่ยอย่าไปเปลี่ยนซ้ำซ้อนนะครับเพราะว่าจะเสียเงินเปล่าๆนะฮะ โอเคครับมาดูกันที่ตรงกลางนะฮะก็จะมีที่วางแก้วไว้แค่หนึ่งจุดนะฮะเป็นวางแก้วใหญ่เลยทีเดียวนะเรียกว่าจัมโบ้เลยนะฮะเบรกมือเนี่ยดึงแค่สองแก๊กนะฮะแก๊กอยู่เลยนะฮะไม่ใช่ว่าดึงโอ้โหดึงมานี่กว่าเบรกอยู่นะฮะรถไหลพอดีนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยเข้าง่ายนะฮะชิดนะฮะไม่หลุดไม่หลวมแล้วก็ไม่หอนด้วยนะฮะ เอาละครับแล้วก็ตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หายไปหนึ่งช่องนะฮะ ไปตามหาเอานะครับไม่ยากนะครับแล้วก็เออตรงนี้อีก ฝาปิดกล่องฟิวส์นะครับในห้องโดยสารนะครับมันไม่มีนะฮะ ก็ต้องบอกว่าตามสภาพนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ด้านหลังกันนะฮะ บับเข้าให้นะครับเบาะด้านหลังก็กว้างขวางนะฮะด้านหลังเนี่ยเป็นหนังนะครับมีช่องใส่ของด้านข้าง ทั้งซ้ายและขวานะครับ นะฮะหรือว่าใครจะ modify ประยุกต์เป็นใส่ลำโพงก็ได้นะครับสำหรับเจ้า Nissan NV แล้วนะครับตรงแคปใหญ่เนี่ยตรงนี้มันสามารถเปิดออกเพื่อระบายอากาศนะครับหรือว่าระบายตดได้เผื่อใครตดนะฮะทำกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกมานะฮะเปิดได้ทั้งสองข้างนะครับฝั่งนู้นก็เปิดได้นะฮะ โอเคมาดูกันต่อที่ไฟเก๋งนะครับ แหม ติดนะฮะโอ้โหในตอนกลางคืนสว่างจ้าเลยนะฮะผมบอกได้เลยว่าสว่างจริงๆนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็รีวิวจบแล้วเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีแล้วกันเนาะว่าสำหรับ เอ็น วี คันนี้นะครับ หกหมื่นหกพัน บาทเนี่ยจะถูกใจใครบ้างนะฮะแล้วก็ดูรถได้ที่ไหนนะฮะอ่าแล้วก็รับอย่างไรแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับผม แล้วครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิว เอ็น วี คันนี้นะฮะก็ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับจะนอนจะนอนน้อยหน่อยเมื่อคืนนะฮะยิ่งช่วงนี้ด้วยแล้วมีข่าวแตงโมนะฮะเออดูขอบตานะฮะก็ผมก็เป็นกับเขาไปด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องติดตามนะครับแต่ว่าเมื่อวานแม่เขาออกมาบอกแล้วนะฮะว่า ขอเราไปเองนะฮะก็จบเลยเราเราคนนอกเราไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> มาเรื่องรถดีกว่านะครับเรื่องรถนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับขายแค่ หกหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับเพราะว่าสำหรับเอ่อผมขายใน Facebook หรือว่าในกลุ่มอื่นๆขายดีหรือต่างรถเนี่ยผมจะขายนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับผมบอกเลยว่า หกหมื่นหกพัน เนี่ยสภาพนี้นะฮะไปอยู่คนอื่นนะครับเกินนี้แน่นอนนะฮะแล้ว หกหมื่นหกพัน เนี่ยได้เครื่องยนต์ที่สดและใหม่นะฮะต้องบอกว่าเครื่องแห้งเลยนะฮะเอ่อทั้งเกียร์ด้วยนะครับนะฮะ หกหมื่นหกพัน บาทนะครับดูรถได้ที่ Big C อ้อมใหญ่นะครับเอ่อ คันนี้เนี่ยมีบริการส่งครับต้องบอกว่าคันนี้รับแลกเทิร์นด้วยนะครับเป็นข่าวดีนะครับรับแลกเทิร์นใครมีรถเก๋งนะครับเอ่อขนของอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เอออยากจะ มาแลกเปลี่ยนนะครับหาเป็นรถกระบะนะครับก็ยินดีนะครับต้อนรับพ่อค้าแม่ค้าสำหรับที่ใครสำหรับใครที่กำลังจะหารถเพื่อขนของได้มากนะฮะแล้วก็เข้าซอยต่างๆได้ง่ายนะฮะ นะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่ารับเทิร์นครับไม่ใช่ว่าเออเอาอีคามาตีราคามา ห้าหมื่น อย่างนี้ผมผมก็เทิร์นไม่ไหวจริงนะครับเพราะว่าอี <laughs> แม้หลายๆคนนะผมผมก็เข้าใจนะครับว่าเป็นรถที่เรา ใช้มานานแล้วก็ผูกพันนะครับซ่อมไปเยอะนะฮะแต่ว่าบางทีผมก็ต้องซื้อตามเกณฑ์นะครับเพราะไม่งั้นผมตายเลยนะฮะเพราะว่าผมต้องมาขายเพื่อเอาทุนคืนนั่นแหละครับพูดง่ายๆนะครับก็เหมือนแลกเปลี่ยนไปก่อนแล้วผมก็มาใช้ความสามารถของเราเองนะฮะในการขายทอดตลาดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอาละครับก็พูดมาเยอะแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับบิ๊กชอนรถบ้านนะครับก็คงต้องลาไปเลยนะครับและเดี๋ยวก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องบิ๊กชอนรถบ้านเอาไว้นะครับตรงนี้ด้านล่างนะฮะและคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็รถที่ถูกราคาไม่แพงครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับจะมีรถที่จัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับคนที่ งบ ไม่มีเงินก้อนนะครับแต่ว่ามีเงินดาวน์นะฮะจะมีทั้งเครดิตดีนะครับจะจัดได้เยอะนะครับจะมีทั้งเครดิตที่เสียนะครับจะยอดจะต่ำลงหน่อยนะฮะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเครดิตเสียเนี่ยมันจะเป็นที่เราจะต้องมีเงินสดเพื่อมาค้ำประกันตัวเองเพราะว่าในเมื่อเครดิตเราค้ำไม่ได้แล้วมันเสียไปแล้วนะครับก็จำเป็นที่ต้องมีเงินสดเพื่อมาค้ำสักนิดสักหน่อยนะฮะอ่ะพูดเยอะจริงๆนะครับผมเสาร์นี้นะครับบิ๊กชอนรถบ้านนะครับขอลาไปก่อนนะครับผมลาไปเลยครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ รถที่ถูกราคาไม่แพง